สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่องคุณชายมังงะของผมก็มีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้รับชมคลิปกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทางช่องคุณชายมังงะของเราได้มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกัน แค่สมัครเพียงระดับแรกก็สามารถรับชมคลิปของช่องคุณชายมังงะได้ทุกคลิปแล้วครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ สามารถชำระเงินได้ผ่านช่องทาง Shopee Pay PayPal True Money Wallet แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนให้เข้ามาเป็นครอบครัวคอมังงะของเรากันเยอะๆนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันให้ความสนใจเป็นพิเศษระหว่างเล่นเกม ฉันจึงบันทึกสูตรการทำทุกๆอย่าง และแน่นอนว่ารวมถึงโพชั่นสถานะไทเลนประเภท B ฉันไม่อยากจะทำแบบนี้หรอกนะ เดิมทีมันเป็นสูตรที่ศาสตราจารย์เมเซนคิดค้นขึ้นมาในอนาคต แต่ว่าที่เกล็ดของแมงมุมอิทาลิกมีสารอาหารมาก เพราะว่ามันเอาไว้ใช้ฟักไข่ เช่นเดียวกับหางกิ้งก่าเพลิง เส้นเลือดส่วนตรงนี้ ชนเผ่าอาราเกอร์ทางทะเลทรายตอนใต้ กล่าวว่าหลอดเลือดส่วนนี้สามารถช่วยเพิ่มสมรรถภาพร่างกายของหัวหน้าได้ สิ่งนี้ช่วยให้อายุยืน เราเลยจะใช้เจ้านี่ อืม ฉันพอรู้เรื่องเกี่ยวกับกรรมวิธีของอาราเกอร์อยู่บ้าง ฉันขอลองได้ไหม เอาสิ หนังของกาฝากมันเบอรี่ต้องถูกทำให้แห้งโดยผ่านวิธีการปลดปล่อยมานาของทะเลทราย พอมีใครรู้วิธีนี้ไหม การทำให้แห้งโดยการอบด้วยมือใช่ไหม ฉันเคยเรียนรู้ตอนอยู่กับพ่อมาบ้าง แต่หลอดเลือดมากขนาดนี้ ฉันว่าต้องใช้เวลาสักห้านาทีนะ ส่วนวิธีการทำตรงส่วนนี้ ฉันทำเอง ขอบใจ ทุกคนทำได้ดีตามคาด จากนี้ไปเราจะนำมาผสมกันตามที่ฉันได้อธิบายให้ฟังไปนะ นี่มัน โพชั่นสถานะไทเลนประเภท บี ครับ ศาสตราจารย์ ไม่อยากจะเชื่อเด็กพวกนี้เป็นคนทำจริงๆ อย่ามาพูดให้ขำ โพชั่นสถานะไทเลนเป็นสิ่งที่ฉันคิดค้นขึ้นหลังจากวิจัยมานับครั้งไม่ถ้วน ไม่มีทางที่มันจะสำเร็จได้ง่ายดายขนาดนี้หรอก ฉันจะเป็นคนตรวจสอบเอง มีอะไร ถึงจะไม่สมบูรณ์และส่วนผสมเกินมานิด แต่โพชั่นนี้มีประสิทธิภาพมากกว่าของศาสตราจารย์เมเซนแน่นอน สุดยอด เด็กผู้นี้มีความรู้แปลกใหม่จริงๆ ส่งมานี่ ฉันจะขอตรวจสอบมันด้วยตัวเอง เอ๊ะ ไม่ต้องสงสัย เทคนิคที่ฉันใช้สารอาหารของ monster แทนที่พลังชีวิตของมนุษย์อยู่ในนี้ เจ้านี่คือ potion สถานะไทเลนของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ไม่มีทาง เด็กพวกนี้ทำให้ผลลัพธ์มันดีกว่าของฉันได้ยังไงกัน ไม่สิ ฉันคือผู้ให้คะแนน ฉันสามารถตัดสิทธิ์ข้อหาไม่มีวัตถุดิบได้ ฉันตรวจสอบเสร็จแล้วนะ ฉันว่าทีมที่สิบสอง A บวกสำหรับทีมที่สิบสองคงไม่พอ เอ๋ ว่าไหมคะศาสตราจารย์เมเซน หน่อยแน่ ไอ้พวกยายแก่นี่ เฮ้ย ทีมที่สิบสองผ่าน เราทำได้ ค่อยยังชั่ว น่าประทับใจมาก หน่อยแน่พวกแก คอยดูเถอะ แบ็กยูซอน ศาสตราจารย์เมเซนไทเลน กระบวนการปีศาจความมืดกัดกร่อนเพิ่มขึ้น ฮะเสร็จสักที มาโรงเรียนตอนอายุเท่านี้ทำเอาร่างกายล้าไปหมด ไม่เป็นอะไรนะ อังฮวง เธอทำดีแล้ว ใช่ เธอทำได้ดีกว่าองค์หญิงอีก คนนั้น อัจฉริยะนักเวทไฟที่ฉันเคยได้ยินนี่ แล้วแกเห็นพัฒนาการขององค์หญิงหรือเปล่า ฉันฝึกมาหลายปีก็จริง แต่เหมือนว่าองค์หญิงเขา ทักษะการควบคุมใกล้จะก้าวข้ามฉันไปแล้วนะ ฮะ การควบคุมของฮงบิยอนควรจะเริ่มพัฒนาตอนปีสองสิ ได้ยังไงกัน หรือจะเป็นฝีมือของแบ็กยูซอนเหมือนเคย ไปกันเถอะ ใช่แล้ว แม้กระทั่งการสอบแปรธาตุภาคปฏิบัติก็แปลก สูตร potion สถานะไทเลนประเภท B ในอนาคต ไอเซลจะเป็นคนคิดค้น ซึ่งศาสตราจารย์เมเซนไทเลนพยายามที่จะขโมยและทำให้มันสมบูรณ์ แบ็กยูซอนรู้สูตรวิธีการปรุง potion ที่ไม่เคยปรากฏในนิยายต้นฉบับได้ยังไง แถมเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขารู้เรื่องเกี่ยวกับอนาคต แต่กลับไม่รู้เนื้อเรื่องในนิยายต้นฉบับ หรือว่า เขาจะเป็นผู้ย้อนกลับ ถ้าแบ็กยูซอนมาจากอนาคต น่าจะเข้าท่ามากกว่านะ เขารู้เรื่องราวในอนาคต แต่ไม่ใช่เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกับไอเซล ในนิยายต้นฉบับ มายูซองเคยได้รับโอกาสย้อนเวลาหนึ่งครั้ง สิ่งมีชีวิตที่มีพลังแห่งกาลเวลาในโลกใบนี้ สิบเอ็ด จันทราแห่งยุคเงิน พลังระดับนั้น มีอะไรหรอ แฮวลยอง มาถูกเวลามาก นายรู้จักแบ็กยูซอนใช่ไหม นายคิดว่าเขาเป็นคนยังไง ฉันก็ไม่รู้หรอก ว่าแต่ถามทำไม แต่เขาก็ดูเป็นนักเรียนที่พิลึกพิลึกดีนะ ไม่รู้สึกแปลกๆอะไรเลยเหรอ ก็ไม่นะ ฮะ เข้าใจแล้ว แบ็กยูซอนมากวนใจเธอเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละ หมีนี่เอง อืม ในเมื่อแบ็กยูซอนรู้นิยายต้นฉบับคร่าวๆเหมือนที่ฉันรู้ ไม่น่าได้ผล อะไรไม่ได้ผล ขี้แยแบบนี้ไม่เหมาะกับฉันเท่าไหร่นะ มาขนาดนี้แล้ว ฉันควรจะสารภาพความรู้สึกของฉันกับแบ็กยูซอน เอ๊ะ สารภาพ ความรู้สึกของเธอกับเขา ขอบคุณที่ออกมาเจอกันนะ ขอตัวก่อน เฟรม วันถัดมา คราวนี้อะไรอีกล่ะ ปีศาจความมืดกัดกร่อนปัจจุบันของศาสตราจารย์เมเซนอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในอีกสามเดือนข้างหน้า ปีศาจความมืดกัดกร่อนจะส่งผลต่อนักเรียนหนึ่งคนแบบสุ่ม ซึ่งผู้ลงสมัครมีอยู่สามคน เพื่อนของเฟรม แจ็คกี้ สมาชิกกลุ่มคงบิยอน อาฮวง ทายาทหอคอยเต็มจันทรา แฮวลายอง ถ้าเป็นแฮวลายองขึ้นมาทุกอย่างจะเลวร้ายสุดๆ ถ้าแฮวลายองเข้ามาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้จะเลวร้ายมากกว่าเดิมมาก และสมมุติแฮวลายองโดนปีศาจความมืดกัดกร่อน หมายความว่ามันจะนำไปสู่จุดจบที่เลวร้าย ส่วนใหญ่มักจะเป็นสามคนนี้ เฟรม นายเป็นใคร จู่ๆมาพูดอะไรน่ะ ครั้งก่อนนายตอบเรื่องตัวตนของนายได้ไม่เคลียร์ คำถามนี้อีกแล้ว ทำเอาคิดหนักเลยแฮะ ถ้าบอกความจริงให้เธอฟัง บางทีเธออาจจะได้ข้อมูลที่นำไปสู่จุดจบที่แท้จริงก็ได้ เราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว หรือควรพูดเลยดี เออ ฉัน คำเตือน คุณขาดพลังแห่งเรื่องราว คำเตือน ห้ามเปิดเผยความจริง คุณคือผู้ครอบครองแก่ตัวละครที่เกี่ยวข้อง คำเตือน ห้ามแบ่งปันข้อมูลและความรู้ที่คุณมีแก่ตัวละครที่เกี่ยวข้อง เห็นแล้วจะบ้า คือจะเล่นกันอย่างนี้ เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เราทั้งคู่ต่างมีความลับที่ต่างฝ่ายต่างไม่อยากให้เปิดเผย งั้นก็บอกแค่คนละครึ่งทางมาก็พอ เคไหม ก็ได้ โอ้ คอยอย่างชั่ว ฉันขอถามก่อน นายรู้เรื่องอนาคตใช่ไหม เพิ่งพูดไปว่าคนละครึ่งทาง แล้วนี่จะรีบเข้าเรื่องไปไหน คำถามที่เธอถาม เธอเองก็รู้คำตอบของคำถามอยู่แล้วนี่ เธอพยายามจะทำอะไรในโรงเรียนนี้กันแน่ ขับเคลื่อนโลกไม่ให้แตกสลาย โลกนี้มันไม่ได้เสถียรอย่างที่เห็น ก็ยังดี เราไม่มีทางรู้เลยว่าเธอพูดความจริงหรือเปล่า ตาฉันแล้ว ทำไมนายต้องทำตัวแบบนั้นด้วย ไอ้แบบนั้นคืออะไรวะ พูดให้ดูคลุมเครือหน่อยก็แล้วกัน ก็เพราะ ฉันคิดว่าการทำแบบนั้นมันดีที่สุด เท่านี้พอแล้วใช่ไหม อย่ามาโกหก ไม่มีทาง คนเราจะใจบุญได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องมีอะไรแน่ๆ เป้าหมายหรือแรงจูงใจ ไม่มีหรอก อะไรนะ ไม่สิ ถึงแม้เธอจะคะยั้นคะยอมามากขนาดไหน เอาตามตรง ฉันเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน นายไม่แน่ใจ ฉันแค่อยากมีชีวิต อยากมีชีวิต ขอโทษด้วย ฉันคงล้ำเส้นมากเกินไป พะพอแล้วเหรอ ฉันไปก่อนนะ เฮ้ นี่มันตาฉันแล้วนะ แล้วไหนถึงทำท่าร้องไห้ฟ้า แบ็กยูซอน เอ๋ ตอบมา ทำไมเฟรมถึงร้องไห้ ถ้าโกหกฉันไม่ปล่อยแกไปแน่ ฉันรู้สึกกลัวเพราะคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกขู่ฉันเหรอนี่ เออ ใช่ ลืมไปเลยว่าแฮวรยองแอบชอบเฟรมอยู่นี่หว่า ตอนนี้เขาคงเข้าใจผิดอยู่ ถ้าพูดไปตรงๆก็คงจะเข้าท่ากว่า ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเฟรมนะ ทำไมเหรอ คิดว่าฉันเชื่อเหรอ มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดแน่นอน วางใจได้ จบยัง ขอโทษด้วยที่ถามอะไรโง่ๆ มา ไม่เป็นอะไร ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แล้วก็ลาก่อน อะไรเนี่ย ปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้นี่นา ไว้เจอกันนะ แฮวรยองที่ใจเย็นและเย็นชาคนนั้น รู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง ชักจะไม่ง่ายแล้วสิ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย แบงค์ยูซอน ฉันมีเรื่องจะถาม ว่าไง วิธีผสมที่นายใช้ก่อนหน้านายเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองหรือเปล่า ตรงส่วนแรก เข้าใจแล้ว ฉันคิดเสมอว่าตัวเองอัจฉริยะ พอคิดได้แบบนั้น ฉันเลยพยายามต่อไปเพื่อที่จะล้มนางนั่น ฉันเชื่อแบบนั้นมาโดยตลอด เอ๋ย แต่ตอนนี้ฉันทำอะไรอยู่ เป็นแบบนี้เราไม่มีทางแก้แค้นให้ท่านพ่อได้แน่ ไอ้พวกโสโครกอโดเลบิสกล่าวหาว่าพ่อของฉันเป็นกบฏและทำให้เขาต้องตาย ฉันจะแก้แค้นพวกมันให้ได้ เออระเหยไม่ได้แล้ว เราต้องพยายามให้มากกว่านี้ ฉันเลือกห้องสี่คนเพราะชอบความคึกคัก แต่ถ้ารู้อย่างนี้ ฉันคงเลือกห้องพิเศษของห้องเอสสำหรับหนึ่งคนไปแล้ว แบ็กยูซอน เขาดูไม่มีเป้าหมายอะไรเลยจริงๆ เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเขาคือผู้ย้อนกลับอย่างไม่ต้องสงสัย ในช่วงสุดท้ายของนิยายต้นฉบับ สิบเอ็ด จันทราแห่งยุคสีเงินกล่าวกับมายูซองว่า เจ้าสามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่มันมีราคาที่ต้องจ่าย เจ้าจะเสียความทรงจำเกือบทั้งหมด และหลังจากทำภารกิจของตัวเองเสร็จสิ้น การมีอยู่ของเจ้าจะหายไป และไม่มีใครจดจำได้ว่าเจ้าเคยช่วยโลกใบนี้เอาไว้ แม้กระทั่งคนที่เจ้ารักมากที่สุดจะลืมเจ้า ได้ยินแบบนี้ยังอยากย้อนกลับไปและเลือกเดินเส้นทางนี้อยู่อีกหรือเปล่า ถ้าหากมันคือชะตาของผม แต่ทว่าไอเซลหยุดเขาไม่ให้ทำแบบนั้น รอเดี๋ยว แทนที่จะอยู่บนโลกนี้โดยไม่มีนาย ฉันขอเลือกที่จะตายไปพร้อมกับความทรงจำที่มีนายยังจะดีกว่า เรามาไปด้วยกันนะ เขาถูกเธอโน้มน้าวจนยอมแพ้เรื่องการย้อนกลับ จนสุดท้ายโลกถูกทำลายและบทส่งท้ายก็จบลง แล้วถ้าโลกใบนี้มีเนื้อเรื่องที่ต่างจากนิยายต้นฉบับ และแบ็กยูซอนคือผู้ใช้พลัง สิบเอ็ด จันทราแห่งยุคสีเงินเพื่อหวนคืนกลับมา หลังจากเขาทำภารกิจสำเร็จแบ็กยูซอนจะหายไป รวมถึงการมีอยู่ของเขาจะถูกลบออกไปจากโลกใบนี้ แต่ทว่าคนที่ควรจะเสียความทรงจำไปเกือบทั้งหมด และเหลือเพียงภารกิจ กลับบอกว่าตัวเองต้องการมีชีวิตต่อ ถ้าเป็นเรื่องจริง ฉันคง เฟรม แฮวารยองมาหาน่ะ เขารออยู่ชั้นแรกของหอพัก บอกเขาไปว่าฉันไม่อยู่ แต่ว่า ตามสบายนะ ฉันจะนอนแล้ว เฮ้ย แฮวารยอง เธอเป็นใคร อะไรนะ เฟรมอยู่ไหน เธอบอกว่าเธอป่วยน่ะ ตอนนี้กำลังนอนอยู่ เธอรู้สึกแย่เพราะโดนหมอนั่นปฏิเสธรับรักมาหรือเปล่านะ โอเค งั้นฉันกลับก่อน ฉันชอบเขามากขนาดนี้ แต่เขากลับไม่คิดอยากจะจำชื่อของฉันสักนิด มันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด ทักษะอันแพรวพราว คอยดึงดูดความสนใจของทุกคน คนอย่างเฟรมได้รับทุกสิ่ง แม้กระทั่งหัวใจของเฮวันละยอง น่ารำคาญ หอคอยหลักที่หนึ่ง เธอโดนนักเรียนทำเสียหน้าเนี่ยนะ ศาสตราจารย์เมเซน ดิฉันขออภัยค่ะ เธอควรจะระวังให้มากกว่านี้ เพราะมีคนคาดหวังในตัวเธอสูงมาก สถาบันสเตลล่า รองประธานอาชิฮาเดน การค้นคว้าเทคนิคเข้าลำดับแบบสุ่มที่เธอทำร่วมกับกลุ่มด็อกเตอร์จันทราเงาราบรื่นดีไหม แน่นอนค่ะ ดิฉันจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ยอดมาก ฉันเชื่อใจเธอนะ ค่ะ ไว้ใจได้เลย นางโง่ นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังโดนหลอกใช้ มัวแต่ลุ่มหลงในชื่อเสียง ช่างน่าขัน อัศวินเวทมนต์ที่ต่อสู้กับมนุษย์ปีศาจความมืดกับกำลังพยายามค้นคว้าเกี่ยวกับมนุษย์ปีศาจ เฮ้อ ฉันอดใจรอวันที่วิศวกรรมเวทมนต์แปรธาตุจะเสร็จสมบูรณ์ไม่ไหวแล้ว แหม มองไม่เห็นเลย คุณผู้ช่วยเป็นอะไรไหมครับ ขอบใจมากเลยจ้ะ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอมีหวังโดนศาสตราจารย์เมเซนบ่นอีกแน่เลย ไม่เป็นอะไรครับ ถึงแบบนั้น นี่มันโคตรรกเลยนี่หว่า เอ๊ะ นั่นมัน อันนั้นเหรอคะ เป็นสมการที่ศาสตราจารย์เมเซนวิจัยร่วมกับด็อกเตอร์ น่าจะเป็นเทคนิคลู่เข้าลำดับแบบสุ่ม เอ๋ นี่น่ะเหรอ เทคนิคลู่เข้าลำดับแบบสุ่ม สมการแรกของวิศวกรรมเวทมนต์แปรธาตุ เทคนิคลู่เข้าลำดับแบบสุ่ม ในตอนที่ศาสตราจารย์เมเซนแตกสลาย เมเซนและมนุษย์ปีศาจความมืดคิดทำงานร่วมกันเพื่อสำเร็จเทคนิคนี้ ผลลัพธ์ที่ได้เนื่องจากเป็นเทคนิค skill ที่แตกต่างจากปกติ ทำให้นำไปสู่พลังทำลายล้างอันน่าเหลือเชื่อ และหลังจากอันเทลิเซียปรากฏตัว สถาบันจึงกลับตาลปัตร ถ้าหากเธอ แก้ไขเทคนิคนี้ได้ก่อนมนุษย์ปีศาจความมืดล่ะ ผู้ช่วยอันเทลิเซีย หือ อยากได้กาแฟเหรอคะ ไม่ครับ เพียงแต่ศาสตราจารย์เมเซนเคยกวนใจและทำให้หงุดหงิดบ้างหรือเปล่าครับ หืม ทำไมจู่ๆถึงถามแบบนั้นล่ะคะ ถ้าหากว่ามีวิธีแก้เผ็ดเธอแบบสุดๆ จะคิดว่ายังไงบ้างล่ะครับ เอ๋